ค่ะวันนี้นะคะเรามาลองทดลองนะคะผงซักฟอกละมุนกันนะคะ ทุกคนก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทดลองนะคะ เราลองทำคราบขึ้นมาก่อนนะคะ คราบของเรานะคะก็จะมีหลายๆแบบนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทดลองคราบเข้าไปแบบด้วยกันเลยนะคะ ทุกคนในแก้วใบนี้นะคะ ลองดูนะคะว่าลองเอาเบตาดีนคราบที่แทนคราบที่แบบว่าสกปรกมากๆ ที่เป็นคราบฝังแน่นนะคะ ลองเอาใส่เข้าไปดูนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือคราบแป้งนะคะ ทุกคนแป้งที่แบบเป็นแป้งเด็กหรือว่าแป้งที่นะคะติดตามคอเสื้อของเรานะคะ อันนี้เป็นแป้งนะคะ ทุกคนใช้แป้งมันแทนเลยนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นการจำลองคราบจะบอกว่าผงซักฟอกละมุนของเราสามารถขจัดคราบได้ทุกชนิดนะคะ ส่วนน้ำมันพืชก็แทนน้ำมันแทนคราบน้ำมันได้ทุกชนิดเลยนะคะ ทุกคนนะลองใส่เข้าไปนะคะ ทั้ง3อย่างแล้วเราก็จะผสมให้เข้ากันนะคะ จะเห็นถึงความแบบ สกปรกมากๆนะคะทุกคนเดี๋ยวลองจะคนให้ดูนะคะ คนให้เป็นคราบแทนคราบสกปรกนะคะ ที่เราได้เจอทุกๆวันในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ทุกคนมันเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ เป็นกลุ่มเดียวกันเดี๋ยวก็จะทำคราบให้มันเปื้อนก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะจะนำผ้าสีนะคะ ผ้าสีใช้สีเหลืองนะคะ วันนี้ใช้สีเหลืองแล้วก็ผ้าขาวนะคะ ใส่เข้าไปในนี้นะคะ เราจะทดลองนะคะ ผลิตภัณฑ์3ชนิดด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นผ้าขาวก็จะเป็น3ผืนนะคะ1 2 แล้วก็3นะคะ ส่วนผ้าสีก็3ผืนเหมือนกันนะคะ เราจะทดลองไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็จะทำให้ผ้าเปื้อนนะคะ มองแทบไม่เห็นสีเดิมเลย นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักคราบไว้ก่อนนะคะ เราจะพักคราบไว้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบผ้าสีขาวและสีเหลืองนี่จะมองไม่เห็นสีเลยนะคะ เราจะทำให้เป็นแบบสีแบบดำไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูประสิทธิภาพของผงซักฟอกที่เราใช้อยู่กันนะคะ กับผงซักฟอกละมุนนะคะ ว่าเป็นยังไงต่างกันยังไงนะคะทำไมต้องเป็นละมุนนะคะ ทุกคน ได้ความดำแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นผงซักฟอกละมุนของเราที่จะมาทดสอบนะคะ แก้วนี้ใส่น้ำไว้เท่าๆกันนะคะ ประมาณครึ่งแก้วนะคะ เสร็จแล้วจะใส่ปริมาณเท่าๆกันนะคะ ทุกคน1ช้อนนะคะ1ช้อนตวงนี้นะคะ ใส่ผงซักฟอกละมุนเข้าไปนะคะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ น้ำครึ่งแก้วกับผงซักฟอกละมุนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คนนะคะ อาจจะใช้ช้อนหรือใช้อย่างอื่นคนก็ได้ตามสะดวกนะคะ คนให้ละลายก่อนนะคะ ส่วนตัวที่2นะคะ ตัวที่2ก็เป็นผงซักฟอกทั่วไปที่เราใช้อยู่นะคะ ก็ใช้ปริมาณเท่ากันนะคะ ใช้ปริมาณเท่ากันก็คือ1ช้อนนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ1ช้อนนะคะ เต็มช้อนแล้วนะคะเต็มช้อนแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเหมือนกันค่ะนะคะ อันนี้คือตัวที่2นะคะ เราจะใช้เวลาคนเท่าๆกันนะคะ ใช้เวลาคนเท่าๆกันและปริมาณเท่ากันนะคะ ว่าผงซักฟอกแต่ละชนิดที่เราใช้อยู่เป็นยังไงบ้าง แต่ขออนุญาตสงวนนะคะ ไม่ให้รู้ว่าเป็นผงซักฟอกชนิดไหนนะคะ อันนี้ก็1ช้อนเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็คนนะคะ คนทั้ง3แบบเลยนะคะ ทั้ง3แบบเราใส่น้ำเข้าไปเท่าๆกันนะคะ คนให้ผงซักฟอกละลายนะคะ อันดับแรกที่สังเกตได้นะคะ ก็คือผงซักฟอกแต่ละชนิดนะคะจะ มีความแบบละลายตัวไม่เหมือนกันนะคะ ตัวแรกผงซักฟอกละมุนเนี่ยก็คือจะเป็นสีเหมือนนมนะคะ ก็คือละลายไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีคราบเกาะตามขอบแก้วเลยนะคะ ส่วนตัวที่2นะคะ ตัวที่2เราไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือนะคะ ละลายยังไม่หมดแล้วก็จะมีคราบเกาะอยู่ตามขอบแก้วนะคะ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าผงซักฟอกนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่รู้นะคะ ตอนนี้รู้แล้วว่าผงซักฟอกทั่วไปนะคะ ก็จะมีตัวช่วยเพิ่มปริมาณอยู่นะคะ ก็จะเห็นตามขอบสังเกตได้เวลาเราซักผ้าเราล้างไม่สะอาดนะคะ ก็จะเจอคราบนะคะ จะเจอคราบติดตามผ้านะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเจอคราบเหมือนกันนะคะ ติดตามขอบแก้วเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราคนเสร็จแล้วเราก็จะทดลองกันนะคะ ว่าประสิทธิภาพของผงซักฟอกแต่ละชิ้นแต่ละชนิดเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นผ้าสีเหลืองนะคะ ผ้าสีนะคะ สีเหลืองอันหนึ่งชิ้นนะคะ ลงไปในนี้นะคะ อันนี้สีเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นผ้าขาวนะคะ เราจะใส่แล้วก็คนไปพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าขาวนะคะ อันนี้ผ้าขาวค่ะ ยังพอดูออกว่าเป็นผ้าขาวบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าขาวเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราใช้เวลาคนนะคะ ใช้เวลาคน ใช้การคนนี้แทนการใช้เครื่องซักผ้านะคะคนไปนะคะ จะคนเวลาไล่ใกล้เคียงกันเพราะว่าใช้ตัวทดลอง3ตัวนะคะ ทุกคนสังเกตดูน้ำนะคะ สังเกตดูน้ำนะคะ น้ำของละมุนจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ทุกคนจะเปลี่ยนสีเป็นสีออกขาวๆนะคะ ขาวๆนวลๆส่วนผงซักฟอกอีกตัวที่คนพร้อมๆกันยังเป็นสีดำอยู่นะคะดำเลยนะคะ ทุกคนเพราะปุ้ยใส่คราบของโพวิดีนลงไปนะคะ ตัวนี้ก็ดำเหมือนกันนะคะ อันนี้คือดูเบื้องต้นนะคะ นอกเหนือจากที่เราดูคราบที่เกาะตามขอบแก้วแล้วเราก็ดูสีของผงซักฟอกหลังการใช้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากลัวอีกอย่างนึงก็คือ สิ่งเหล่านี้จะไปเป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะคะ ซึ่งผงซักฟอกละมุนบอกเลยว่าไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะดูสีแล้วด้วยนะคะ จะไปทำลายเชื้อแบคทีเรียนะคะ ผงซักฟอกละมุนของเรามีข้อแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะคะ ผงซักฟอกอย่างอื่นก็คือนะคะ ใช้นวัตกรรมนาโนออกซิเจนนะคะ ในการขจัดคราบนะคะ โปรตีนออกจากเสื้อผ้าของเรานะคะ ขจัดคราบสกปรกได้อย่างหมดจดนะคะ แม้กระทั่งคราบเชื้อราหรือว่าคราบน้ำมันนะคะ คราบฝังลึกก็สามารถแช่แล้วก็หลุดได้นะคะ ทุกคนดูนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ เอาขึ้นมาให้ดูเลยนะคะ ไม่เหตุผลที่ต้องใช้ช้อนเพราะว่าตักขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ <laughs> แต่ว่าอันนี้นะคะทุกคนนี่คือให้ดูคือผงซักฟอกละมุนนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่เข้าไปลองล้างดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ เพราะปกติเราซักผ้าเราก็ล้างใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ สีกลับมาเหมือนเดิมนะคะ สีกลับมาเหมือนเดิม อันนี้สีขาวนะคะ ก็ขาวสะอาดหมดจดนะคะ ส่วนตัวที่2นะคะ ทุกคนดูตัวที่2นะคะ ยังเห็นคราบอยู่ใช่ไหมคะนะคะ เดี๋ยวลองล้างคราบออกนิดนึงนะคะ ลองล้างคราบออกนิดนึงนะคะ ด้วยน้ำสะอาดนะคะ นี่ค่ะ ผ้าเป็นสีเหลือง แต่ว่าเป็นสีเหลืองหมองๆนะคะ ทุกคนนะ ส่วนผ้าขาวนะคะ ก็มีคราบดำๆหลงเหลืออยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ แก้วที่3นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือผ้าขาวนะคะ เดี๋ยวจะช่วยล้างจะได้เห็นชัดนะคะ จะได้มองเห็นชัดนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้น้ำสะอาดธรรมดานะคะ ที่ใช้ล้างนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นสีขาวที่ออกยังไม่หมดนะคะ ยังออกไม่หมดนะคะ ซึ่งเราใช้ระยะเวลาเท่ากันนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคน แต่จะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าเป็นไงนะคะ อันนี้นะคะ เป็นผงซักฟอกละมุนนะคะ ที่นะคะ ขาวแล้วก็เหลืองนะคะ สีสดนะคะ ยังสีสดอยู่นะคะ